ด่วนข่าวดีมาแล้วพม.เพิ่มเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่เดือดร้อนให้ครั้งละ 3,000 บาท ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง มีผลบังคับใช้แล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จาก เว็บไซต์ของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 2 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เพิ่มเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเดือดร้อนให้ครั้งละ 3,000 บาท จุติขอเงินดูแลผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเดือดร้อน เพิ่มเงินช่วยให้ครั้งละ 3,000 บาท ปีละไม่เกิน 3 ครั้ง มีผลบังคับใช้แล้ว นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.ได้ลงนามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการคุ้มครองการส่งเสริมและสนับสนุนการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบความเดือดร้อน โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 สำหรับผู้สูงอายุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งหรือยื่นคำขอได้ที่ กรมกิจการผู้สูงอายุ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสังกัดกระทรวงพม.หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมโทร 1300 ส่วนผู้อยู่อาศัยในจังหวัดอื่นๆ สามารถแจ้งหรือยื่นคำขอได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ หรือหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆ การช่วยเหลือผู้สูงอายุตามประกาศนี้ จะครอบคลุมในทุกด้านได้แก่ ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรม ผู้สูงอายุถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้สูงอายุถูกทอดทิ้ง ผู้สูงอายุประสบปัญหาด้านครอบครัว ด้านที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่งห่ม อาทิกรณีผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง กระทรวงพม.จะช่วยเหลือโดยส่งผู้สูงอายุเข้ารับการดูแลในสถานที่ที่กระทรวงกำหนด หรือเป็นหน่วยงานเอกชน หรือชุมชน ที่ยินยอมรับไว้ดูแล โดยความยินยอมของผู้สูงอายุ พร้อมกันนี้ยังเน้นให้การฟื้นฟูสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ หรือฝึกอาชีพให้ผู้สูงอายุ ตามความต้องการและความเหมาะสมอีกด้วย ในกรณีเจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนตามที่กำหนดไว้แล้ว และเห็นว่าควรให้ความช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายเป็นค่าพาหนะเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเครื่องนุ่งห่ม หรือค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นและอื่นๆ สามารถพิจารณาช่วยเหลือตามความจำเป็นและเหมาะสมได้ โดยต่อครั้งไม่เกิน 3,000 บาท และไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปี ทั้งนี้ในการพิจารณาอนุมัติจ่ายเงินในการช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพมหานคร ให้สิทธิแก่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้พิจารณา ส่วนในจังหวัดอื่นๆให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ